สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เรามีบ้านนะคะ ดีๆมานำเสนอหนึ่งหลังค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ตรงลำลูกกาค่ะ เส้นนิมิตรใหม่นะคะ ฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เป็นบ้านหลังมุม ในส่วนของบ้านนะคะ เรามีการทำรั้วนะคะ รั้วบ้านเนี่ยทำสูงเลยค่ะ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับคนที่อยู่นะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเรามีการก่อในส่วนของอิฐขึ้นไปนะคะ เพื่อปิดในส่วนของด้านข้างนะคะ เข้ามานะคะภายในตัวบ้านนะคะ บ้านเนี่ยเราจะเน้นเป็นโทนสีขาวครีมนะคะ เพื่อเพิ่มความสว่างแล้วก็ความละมุนให้กับบ้าน ต้องแจ้งว่าบ้านหลังนี้เป็นหลังมุม เพราะฉะนั้นเนี่ยการจอดรถนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาเลยค่ะ สามารถจอดรถภายในบ้านได้1คัน แล้วก็สามารถจอดรถหน้าบ้านได้อีก1คันค่ะ ถัดมานะคะจะพาทุกคนมาดูนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำด้านล่างนะคะ เราติดตั้งในส่วนของสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องเต็มนะคะ มีฝักบัวค่ะ สามารถใช้งานได้เลยนะคะ ติดตั้งไว้พร้อมแล้ว ถัดมาฝั่งห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ยเราทำเป็นในส่วนของประตูบานสไลด์ค่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์เนี่ยเราก่อเป็นตัว L ค่ะ พร้อมกับมีในส่วนของพัดลมดูดอากาศนะคะ แล้วก็มีมุมซักล้างค่ะ เคาน์เตอร์คือสวยมากๆนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมุมที่มองมาจากห้องครัวนะคะ บ้านจะดูโปร่งโล่งสบายเหมือนที่บอกเลยค่ะ แล้วก็มีการติดตั้งโคมไฟนะคะ เพิ่มลูกเล่นให้กับบ้านนะคะ ให้ดูน่ารักยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นมาดูชั้น2กันค่ะ ชั้น2ฟังก์ชันก็คือจะเป็น3นอน1น้ำนะคะ บันไดบ้านหลังนี้คือแข็งแรงมากๆค่ะ ห้องแรกที่จะพาทุกคนเข้ามาดูนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังค่ะ ห้องนี้นะคะ ใหญ่ค่ะ แล้วก็สามารถตั้งเตียงไซส์6ฟุตได้แบบสบายเลยค่ะ จะมีในส่วนของมุมนะคะ ที่สามารถตั้งเตียงนะคะ เพื่อที่จะเปิดประตูมาเนี่ย เราจะได้ไม่เห็นในส่วนของเตียงค่ะ นี่เป็นไงคะหลังกว้างมากๆเลยค่ะ บ้านหลังนี้ต้องบอกว่าถ้าใครได้ไปนี่คือคุ้มจริงๆค่ะ กับราคาที่ตั้งขาย เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูในส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำชั้น2นะคะ เหมือนกับชั้นล่างเลยค่ะ แต่ว่าชั้น2เนี่ยจะกว้างกว่านะคะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องเต็มเช่นเดิมค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ พื้นเนี่ยเป็นพื้นยางนะคะ ถัดมานะคะ ในส่วนของห้องนอนอีกหนึ่งห้องค่ะ ซึ่งอยู่ด้านข้างนะคะ ห้องนี้นะคะสามารถตั้งเตียงนะคะ ในส่วนของไซส์3ฟุตได้ค่ะ เพราะห้องนี้เนี่ยจะไม่ได้ใหญ่เหมือนห้องเมื่อสักครู่ค่ะ หน้าต่างนะคะ เราทำเป็นบานสไลด์ค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมจากห้องนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูในส่วนของห้องใหญ่ค่ะ หรือห้อง Master Bedroom นะคะ เดี๋ยวมาดูห้องนอนใหญ่กันนะคะ ห้องนี้นะคะจะหันหน้าทางหน้าบ้านค่ะ ส่วนประตูนะคะก็จะเป็นบานสไลด์ค่ะ ราคาขายบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่ 1,890,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ทางเรานะคะมีการยื่นกู้สินเชื่อให้ฟรีค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถส่ง